สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ วันนี้กับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ ฝนที่ตกลงมาติดต่อกันนะคะ ส่งผลทำให้ตอนนี้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยทำให้ใครหลาย ๆ คนมีความกังวลค่ะ ว่าปีนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเอง จะเกิดมหาอุทกภัยซ้ำรอยในปี 2554 หรือไม่ขณะเดียวกันนะคะ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ท้ายเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ต้องเตรียมที่จะขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง หลังมีคำเตือนออกมานะคะ ว่าจะมีการระบายน้ำที่จะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น 1-2 เมตร ในช่วง 2-3 วันนี้ สถานการณ์น้ำทั้งหมดรวมไปถึงการช่วยเหลือประชาชน วันนี้รายการเดินหน้าประเทศไทยจะได้มีโอกาสพูดคุยกันกับแขกรับเชิญทั้ง 4 ท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ ดร.สงกรานต์อักษะรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ท่านที่ 2 ท่านเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานค่ะ ท่านที่ 3 ท่านฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และท่านที่ 4 พลตรีพลาวุฒิกลับเจริญ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกนะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้ง 4 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นแน่นอนนะคะ ต้องขอถามไปที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนค่ะ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูฝนมาจนถึงณขณะนี้เป็นสถานการณ์ปกติหรือไม่คะท่านรองอธิบดีคะ
ครับ ก็ขอเรียนว่าสำหรับปีนี้นะครับฤดูฝน ก็เริ่มต้นค่อนข้างจะล่าช้านะครับ
ค่ะ
ก็มาประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะครับฝนเริ่มแรกเนี่ยก็ปรากฏว่าแนวฝนเองก็ไม่ดีนะครับลักษณะของฝนเนี่ยทั่วประเทศก็เป็นฝนเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับก็จะมีภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งอันดามันที่ฝนเนี่ยก็จะเข้าค่าเฉลี่ยคือจะเป็นค่าปกตินะครับส่วน เราจะเห็นว่าจะมีรายงานฝนตกหนักอยู่เป็นประจำแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะตกทางตอนเหนือของประเทศนะครับ
ค่ะ
ตามบริเวณพรมแดนนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันออกของภาคอีสานนะครับตามแนว แม่น้ำโขงนะครับลักษณะเนี้ย ทำให้ฝนเองเนี่ยทางตอนกลางของประเทศเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับพอมาถึงเดือน ปลายเดือนสิงหาไปถึงเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับแนวร่องมรสุมเองเนี่ยก็จะเริ่มนะครับเราก็จะเพิ่งที่เริ่มที่จะวิเคราะห์ได้แล้วก็มาปรากฏอยู่บริเวณทางประเทศลาวประเทศเวียดนามแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณปลายเดือนสิงหาก็มาอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับบริเวณภาคเหนือเป็นแนวเฉียงลงมาทางภาคอีสานแล้วก็ไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ค่ะ
ในทะเลจีนใต้นะครับ
ค่ะ
2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะปรากฏว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับอาทิตย์ที่ปลายเดือนสิงหานี่ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนเหนือของประเทศไทยนะครับทางบริเวณพรมแดนไทยกับพม่าและก็ลาวนะครับอันนี้ก็ทำให้ฝนตกหนักระลอกหนึ่งแล้วนะครับพอมาตอนต้นสัปดาห์นี้นะครับก็ปรากฏว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ
ค่ะ
ในทะเลจีนใต้ก็เคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมนะครับทางบริเวณประเทศลาวนะครับแล้วก็ปกคลุมอีกครั้งหนึ่งก็บริเวณ
ค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไปทางตะวันตกนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ฝนเองนะครับทั้งภาคอีสานนี่ตก เป็นเรียกว่าทั่วทั้งภาคนะครับแล้วก็ขยับมาทางภาคเหนือก็เป็นฝนที่มีการกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับก็มีฝนหนักอยู่เป็นบางแห่งนะครับแล้วก็ค่อยๆผ่านไปก็ประมาณสัก3
ค่ะ
วันที่ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ลักษณะนี้ เราก็จะมีฤดูฝนที่เหลืออยู่ปีนี้เราก็คาดว่าประมาณกลางเดือนตุลาเนี่ยก็จะสิ้นฤดูฝน
ค่ะ
สำหรับประเทศไทยตอนบนนะครับ ลักษณะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ร่องมรสุมจะค่อยๆเคลื่อนจาก แนวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือลงมาเรื่อยๆนะครับก็ประมาณปลายเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะลงมาบริเวณทางตอนใต้ของภาคกลางแล้ว นะครับพออีกเดือนหนึ่งก็จะเคลื่อนที่ต่ำลงไปอีกนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเดือนที่เดือนกันยาเนี่ยก็เป็นเดือนที่ฝนของประเทศไทยตอนบนคือหมายถึงภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็ภาคเหนือก็จะมีฝนตกชุกนะครับมากกว่าเดือนอื่นๆจริงๆแล้วเนี่ยในลักษณะภูมิอากาศเนี่ยเราก็สามารถคาดหมายได้ว่ามันก็คงไม่ห่างจาก
ค่ะ
ค่าปกติมากนักนะครับสำหรับการคาดหมายของฝนนะครับที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับในเดือนกันยาและก็เดือนตุลาเนี่ยเราก็คาดว่าก็คงไม่เกินค่าปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
และมีแนวโน้มว่าอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับลักษณะของฝนที่ตกในประเทศเราเนี่ยเป็นฝนซึ่งมาจากเขาเรียกว่า convective clouds หรือว่าฝนที่มาจากการพาความร้อนตัวนี้อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่แคบๆได้นะครับถ้าเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งเคลื่อนตัวช้าๆเนี่ยเมฆตัวนี้ก็จะขยับช้าๆก็จะมีฝนตกค่อนข้างหนักได้แต่ก็ไม่ได้หนักทุกวันหรือเกิดลักษณะ
ค่ะ
ซึ่งปรากฏเป็นบริเวณกว้างแต่ประการใดนะครับ
ค่ะ ค่ะฟังจากท่านรองอธิบดีกรมอุตุเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าสถานการณ์ของฝนเนี่ยถือว่าเป็นปกติสำหรับปีนี้นะคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ได้เลวร้าย
ไม่ได้เลวร้ายแต่จริงๆแล้วฝนเนี่ยจริงๆว่าในบริเวณภาคกลางเองเนี่ย
ค่ะ
ฝนก็ยังน้อยกว่าปกติอยู่นะครับ
ค่ะ
คือฝนเนี่ยไปเน้นแถวพรมแดนเป็นส่วนใหญ่นะครับทางตะวันออกของภาคอีสาน
ค่ะ
ทางตอนเหนือของภาคเหนือนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วพอตอนใจกลางของประเทศเองเนี่ยฝนค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าลักษณะของฝนหนักเนี่ยก็จะมีอยู่ถึงแม้ว่าฝนน้อยหรือฝนมากเนี่ยฝนหนักเนี่ยก็จะปรากฏอยู่เพราะว่าเป็นลักษณะของเมฆฝนที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่ากังวลกันขึ้นมานะคะในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยถามที่อธิบดีกรมชลประทานค่ะตอนนี้สุโขทัยที่น้ำท่วมหนักอยู่ณขณะนี้เนี่ยเกิดจากอะไรคะ
เราอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ
ค่ะ
ฤดูฝนเนี่ย ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะกระจายตัว แล้วก็มีอิทธิพลของร่องมรสุม หย่อมความกดอากาศต่ำ ก็จะทำให้บางพื้นที่เนี่ยมีฝนตกหนักและต่อเนื่อง
ค่ะ
นะก็จะเกิดลักษณะของน้ำท่วมฉับพลันนะฮะถ้าสภาพภูมิประเทศของบริเวณนั้นเนี่ย ระบบการระบายไม่พอเพียง จังหวัดสุโขทัยก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะที่ ฝนมันตกหนักและต่อเนื่องนะฮะ 2-3 วันเนี่ยก็ทำให้แม่น้ำยม มันยกระดับตัวขึ้นนะครับ สภาพของแม่น้ำยมเนี่ยบริเวณจังหวัดสุโขทัยเนี่ยก็มีคุณลักษณะที่ แตกต่างจากที่อื่นนะฮะก็คือแม่น้ำยมเนี่ย ด้านบนเนี่ยมันจะกว้างแต่พอด้านล่างเนี่ยมันจะแคบ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นหมายความว่าจังหวัดสุโขทัยเนี่ย การระบายน้ำระบบการระบายน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะพอมีน้ำเยอะๆเนี่ยก็จะมีปัญหาวันนี้ก็มีปัญหาจากฝนตกในพื้นที่นะตกในจังหวัดสุโขทัยเองเนี่ย
ค่ะ
นะก็ทำให้น้ำยมเนี่ย มันสูงขึ้นแล้วก็ ตัวเมืองสุโขทัยเนี่ยไม่สามารถรับปริมาณน้ำนี้ได้เพราะระบบการระบายมันไม่พอเพียง
ค่ะ
นะนอกเหนือจากนั้นเนี่ย มันยังมี น้ำที่ตกในแม่น้ำยมเช่นเดียวกันเนี่ยตกตั้งแต่จังหวัดพะเยาจังหวัดแพร่เนี่ยฮะลงมานะก็ท่วมจังหวัดแพร่ไปแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็จะมาที่สุโขทัยอีก
ค่ะ
นะฮะก็อาจจะทำให้ จังหวะของการท่วมที่สุโขทัยเนี่ยแทนที่จะคลี่คลายนะจริงๆลักษณะของน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยมันก็คงท่วมอยู่แค่วันสองวันมันก็จะระบายสู่สภาพปกติ
ค่ะ
นะแต่วันนี้มันก็มีคันขาดอะไรเข้าไปด้วย นะครับแล้วก็น้ำเหนือเนี่ย ที่จังหวัดแพร่เนี่ยกำลังจะมาสมทบก็หมายความว่าจังหวัดสุโขทัยเนี่ยตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ก็อาจจะมีปัญหา ยาวนานไปอีกนิดนึงนะฮะแต่เรื่องความที่จะเสียหายมากขึ้นก็อาจจะมีทำให้น้ำที่มันไหลบ่าออกไปเนี่ยอาจจะไปทำความเสียหายมากขึ้นอีกเล็กน้อยนะแต่ในตัวเมืองเนี่ยก็คงจะอยู่ทรงๆอยู่
ค่ะ พอจะคาดการณ์ได้ไหมคะท่านอธิบดีคะในตัวเมืองอำเภอเมืองสุโขทัยเองเนี่ยน้ำขนาดมวลใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะมาถึงสักประมาณวันที่เท่าไหร่
วันนี้นะฮะมวลใหญ่ของที่ตกในตัวเองเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วนะฮะมันก็อยู่ในทรงหรือลดลง
ค่ะ
แต่ไอตัวที่จะมาจากจังหวัดแพร่เนี่ย
ค่ะ
น่าจะมาถึงอำเภอเมืองวันที่7นะฮะวันที่7นะครับ
ค่ะ และสถานการณ์จะคลี่คลายต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ผมว่าก็หลังจากไอตัวสูงสุดเนี่ยฮะที่จะมาวันที่7เนี่ยก็อีกสัก 2-3 วันมันก็อาจจะค่อยๆลดลงนะครับ
ค่ะ
แต่เรียนว่าน้ำ มวลเนี้ยมันจะมีปัญหาอะไรมาถึงข้างล่างไหม นะฮะ วันนี้น้ำที่ไหลบ่าไปเนี่ยมันก็จะไหลบ่าลงไปในทุ่งนะฮะลงไปกองตัวกันอยู่ที่บางระกำ
ค่ะ
นะซึ่งเป็นแก้มลิงธรรมชาตินะฮะ น้ำในแม่น้ำยมเนี่ยมันก็มีกายภาพอย่างหนึ่ง นะว่า ถึงแม้ว่าน้ำจะมากอย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็จะไปวนอยู่แถว ทุ่งบางระกำ
ค่ะ
นะแล้วก็ค่อยๆทยอยออกมานะค่อยๆทยอยออกมา ก็ยังมองว่า ถึงแม้ว่าแม่น้ำยมเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ วันนี้หลายคนอาจจะกังวลว่าจะลงมาถึงกรุงเทพไหมนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าแม่น้ำยมเนี่ย ทางกายภาพแล้วเนี่ยเขาค่อยๆออกมาเพราะเขาจะไปตรงอยู่ที่แถวอำเภอบางระกำ
ค่ะ
นะการที่จะมีผลถึงกรุงเทพเนี่ย มันต้องน้ำมากๆนะฮะแล้วก็รวมกันหลายๆสาย วันนี้ถ้าเรามอง ในแควต่างๆนะฮะที่เป็นองค์ประกอบของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ค่ะ
อย่างแม่น้ำปิงตอนนี้เองเนี่ยแม่น้ำปิงก็ยังมีน้ำน้อยนะฮะแม่น้ำน่านก็ถือว่าไม่มากนัก นะฮะแม่น้ำยมซึ่งมันไม่มีอะไรเครื่องมืออะไรมากนัก นะฮะมันก็ยังถึงมากเนี่ยแต่มันก็มีคุณสมบัติทางกายภาพของมันว่ามันค่อยๆทยอยมา
ค่ะ
เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยถ้ามันรวมกันเนี่ย ยังอยู่ในศักยภาพของแม่น้ำอยู่แล้ววันนี้ถ้าจะให้บอกว่า น้ำที่มันมีอยู่เนี่ยมันยังน้อยกว่าความสามารถที่แม่น้ำลำคลองยังรับได้อยู่นะครับ
ค่ะตรวจสอบสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำในภาพรวมเรามาดูเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนกันบ้างแน่นอนว่าตอนนี้อย่างสุโขทัยเองหลายครัวเรือนเลยนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นยังไงบ้างคะท่านอธิบดีคะ
ครับผมขอกราบเรียนรายงานพี่น้องประชาชนใน 2 ประเด็นนะครับประเด็นที่1เนี่ยในภาพรวมของสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนที่
ค่ะ
2 เป็นเรื่องของการดำเนินการทั้งระบบในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับในเรื่องสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤษภาถึงปัจจุบันประมาณ 3 เดือนครึ่งเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยมีจังหวัดที่ประสบอุทกภัยแล้ว 46 จังหวัดครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดว่า 46 จังหวัดดูมันมากนะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยในการช่วยเหลือในการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยเนี่ยเราจะคิดเป็นรายหมู่บ้านครับประเทศไทยมีอยู่ทั้งหมด 14,963 หมู่บ้าน
ค่ะ
แต่หมู่บ้านที่ประสบอุทกภัยหรือน้ำท่วมไปแล้วเนี่ย 5,245 หมู่บ้านก็คิดเป็น 7% ของหมู่บ้านทั้งประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าย้อนไปว่าปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยประสบกี่หมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยประมาณ 35,000 กว่าหมู่บ้านหรือ
อืม
41% ของหมู่บ้านทั้งประเทศ
ค่ะ
ถ้าดูต่อไปว่าปี 54 ที่อุทกภัยหนักเนี่ยทั้งหมดกี่หมู่บ้านครับทั้งหมดถึง 71% หรือ 53,000 กว่าหมู่บ้านเพราะฉะนั้นถ้าเทียบต่างมากครับต่างมากนี่เป็นข้อแรกนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมจะกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าทุกครั้งครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีหรือประธานคสช.เนี่ยพบประชาชนเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดเสมอก็คือเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ต่างกันอยู่เยอะนะคะ ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับในส่วนนี้นะครับสิ่งที่ประจักษ์ชัดที่สุดก็คือมีผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยแล้งเนี่ยที่เป็นพี่น้องเกษตรกรด้านเกษตรด้านประมงปศุสัตว์เนี่ย 500,000 กว่าคนครับนะที่เป็นปัญหาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 53 ถึง 57 เดือนแรกที่ท่านเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับก็จ่ายเงินทดลองไปทั้งหมดเลยครับชดเชยพี่น้องประชาชนถึง
ค่ะ
5,000 กว่าล้าน อันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนก็ได้รับคือว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยในส่วนที่ค้างเก่ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่2ที่อยากจะกราบเรียนก็คือในเรื่องของการจัดการเนี่ยทำอย่างไรนะครับเมื่อเช้าท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เข้าไปรายงานเรื่องสถานการณ์ที่สุโขทัยและจังหวัดอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้สั่งการว่า1ให้ทุกส่วนราชการทั้งพลเรือนทหารทั้งถิ่นไปบูรณาการทำงานเป็นทีมงานภาครัฐเพื่อช่วยประชาชน
ค่ะ
อย่างที่2ให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับประชาชนเพื่อลดความตื่นตระหนกหรือให้รู้ว่าน้ำจะมาทางไหนไปทางไหนแล้วเขากระทบอย่างไรนะครับในส่วนการจัดการของกระทรวงมหาดไทยในรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
เรามีการจัดการเป็น4ส่วนครับส่วนที่1ในเตรียมความพร้อมนะครับสิ่งแรกคือเราจะบอกให้ประชาชนรู้ว่าเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือเปล่าเสี่ยงภัยอะไรบ้างแล้วเขาจะต้องทำตัวยังไงเตรียมตัวยังไงนะครับนอกจากนั้นในเรื่องของการป้องกันในปีนี้เป็นปีที่รัฐบาลบูรณาการการทำงานในเรื่องน้ำนะครับคณะกรรมการนโยบายเรื่องน้ำซึ่งมีพลเอกฉัตรชัยเป็นประธานนะครับท่านเชิญหน่วยงานเรื่องน้ำทั้งหมดมาร่วมคิดร่วมทำงานนะครับเพราะในส่วนนี้เงินประมาณ10,000
ค่ะ
กว่าล้านนะครับที่ไปแก้ไขปัญหาผมเชื่อว่าจะรองรับปัญหาทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งได้อย่างดีนะครับ
ค่ะแน่นอนว่าการช่วยเหลือประชาชนแบบนี้นะคะฝ่ายทหารเองนั้นเป็นกำลังสนับสนุนที่มีความสำคัญถามท่านเจ้ากรมค่ะว่าตอนนี้ในฝ่ายทหารเองได้สนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยยังไงบ้างคะ
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของทหารเนี่ย ในการช่วยเหลือประชาชนมันก็จะมี การจัดตั้งเป็นหน่วยงานนะฮะ
ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้เลยว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยจะตั้งเป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมซึ่งก็จะมาแบ่งออกมาเป็นกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กองทัพบกในฐานะที่เป็นหน่วยที่มีกำลังมากมีเครื่องมือมากเนี่ยเราก็จะจัดกำลังไว้เลยถึง 30,000 คนนะฮะ202กองร้อยกองร้อยหนึ่งเนี่ยประมาณ150 คนนะครับเรามีรถซึ่งสามารถใช้ได้เลยทั้ง รถยนต์บรรทุกรถขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย 20,000 คันนะครับ
ค่ะ
เรามีเรือท้องแบนประมาณ 300-400 ลำนะครับแล้วก็ยังมีอากาศยานอีก34 ลำถึง40 ลำเนี่ยใช้ได้ทันทีนะครับก็จะเห็นว่าจาก
ค่ะ
อุทกภัยทุกครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมื่อปี 54 อะไรก็ตามทางกองทัพบกก็จะทุ่มเทกันให้ความช่วยเหลือเนื่องจากว่าท่านผู้การทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านได้ให้นโยบายอย่างแน่ชัดนะครับว่า
ค่ะ
ประการใดก็ตามเกิดเรื่องเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าภัยพิบัติอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนี่ยก็ขอให้หน่วยทหารต่างๆเนี่ยออกไปช่วยเหลือได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งนะครับ
ค่ะ
ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้กำลังไปแค่16 กองร้อยอันนี้ผมหมายถึงว่าทั้งภาคอีสานด้วย
ค่ะ
ภาคใต้บางส่วนด้วยนะครับและที่สุโขทัยขณะนี้เราก็ใช้กำลังไป4 กองร้อยเท่านั้นเองประมาณ 600-700 คนนะครับ
ค่ะ
ก็รถยนต์บรรทุกอีกส่วนหนึ่งเรือส่วนหนึ่ง ลักษณะของการช่วยเหลือจะเป็นลักษณะที่ว่าเอาประชาชนออกมาก่อนให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยให้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลในเรื่องอาหารการกินถ้าเขาจำเป็น อาจจะมีการแจกถุงยังชีพนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการดูแลที่พักชั่วคราว แต่ที่ผมเรียนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำเองนะฮะก็ประสานกับท่านอธิบดีอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ก็ทำงานร่วมกันโดยเรามีแผนการปฏิบัตินะครับก่อนที่จะมาทำงานเนี่ยมันมีขั้นตอนในการปฏิบัติตั้งแต่ขั้นเตรียมการขั้นปฏิบัติแล้วก็ขั้นฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
มีแผนการปฏิบัติซึ่งมีการประสานงานกันทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะกลับมาถามที่ทางกรมชลประทานกันบ้างค่ะตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนมีความกังวลก็คือเรื่องของการที่มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพราะว่าตอนนี้มีการระบายน้ำออกมา เขาต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะแล้วก็สถานการณ์มันน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนคะท่านอธิบดีคะ
ผมเรียนว่าช่วงนี้เช่นเดิมนะฮะเราอยู่ในช่วงของฤดูฝน
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย ฤดูฝนเนี่ยน้ำเหนือก็ค่อยๆค่อยๆมีมากขึ้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในขณะนี้ก็ยังถือว่ามีไม่มากนัก นะฮะการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย ถ้าระบายตั้งแต่1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขึ้นมาเนี่ย มันจะเริ่มมีผลกระทบกับบางพื้นที่
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าปริมาณน้ำลักษณะที่ต้องระบายถึง1,000เนี่ย มันมากหรือไม่ยังไม่มากนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยถ้าจะระบายแล้วมีปัญหาเนี่ยคือ 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นต้นไป
ค่ะ
นะวันนี้ที่เราต้องแจ้งไปทางจังหวัดเพื่อที่จะไปบอกชาวบ้านที่จุดที่จะมีผลกระทบ นะก็คือบริเวณที่อยู่ริมตลิ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาจะได้เตรียมตัวเพราะว่าคนที่อยู่ริมตลิ่งเนี่ยจริงๆเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำอยู่แล้วการปลูกบ้านเขาก็ใต้ถุนสูง แต่ส่วนมากปกติแล้วเนี่ยเขาจะวางของ
ค่ะ
นะฮะถ้าเราระบายปกติเนี่ยมันไม่มีผลกระทบอะไรเนี่ย เขาก็เอาของไว้ เพียงแต่ว่า ถ้าเราจะระบายเราต้องบอกเขาก่อน
อืม
อันนี้ก็คือลักษณะการบอกกล่าวนะไม่ใช่เตือนว่าน้ำจะมีเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะยังห่างไกลในเรื่องของปริมาณน้ำที่จะมีผลกระทบต่อ
ค่ะ
ในลักษณะของน้ำท่วมนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราแจ้งเขาเท่านั้นเองนะฮะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่า 8 กันยายนจะมีน้ำล้นตลิ่งอันนี้ยืนยันไหมคะว่าจะเกิดขึ้น
ก็จะล้นตลิ่งในบางจุดเท่านั้นเองก็คืออย่างจุดที่มีตลิ่งต่ำนะฮะก็คือบริเวณคลองผงเพง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคลองผงเพง
ท่านอธิบดีให้คุณผู้ชมนะคะได้
นี่ครับ
ค่ะชมภาพค่ะ
เมื่อระบายน้ำเกินพันฮะก็จะมีคลองผงเพงเนี่ยที่จะ ตลิ่งมันต่ำนะต่ำกว่าบริเวณทั่วๆไปกับคลองบางบานนะฮะ
ค่ะ
พอเราระบายเนี่ยตรงเนี้ยมันมีชุมชนอยู่นะฮะมีบ้านคนอยู่แล้วก็เขาก็จะมีของอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเตือนเนี่ยว่าวันที่8เนี่ยเราอาจจะระบายตั้งแต่1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะได้มีเวลาที่จะเอาของขึ้นแต่ยังไม่ได้เป็นสัญญาณว่าน้ำมันเยอะนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในช่วงของฤดูฝน ประมาณเดือนกันยาเนี่ยมันจะต้องระบาย1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขึ้นไป
ค่ะ
นะจะมีผลจริงๆก็ต้องนู่นนะฮะเกือบ 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม ค่ะก็ถือว่ายังห่างไกลนะคะ
ยังห่างไกลครับ
ค่ะทีนี้กลับมาพูดถึงปริมาณของฝนกันบ้างอย่างที่ท่านรองอธิบดีบอกไปว่าก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่เหมือนกัน เรายังมีความหวังไหมคะว่าในปีนี้จะมีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นจากพายุที่จะเข้ามา
ครับสำหรับปีนี้นะครับพายุจากทะเลจีนใต้เนี่ยค่อนข้างเรียกว่ายังไม่มีนะครับที่เข้ามาในแถบอินโดจีนนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปีนี้พายุเนี่ยไปเกิดทางนอกชายฝั่งเม็กซิโกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะนี้ จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุที่เกิดในบริเวณทะเลจีนใต้เองมักจะเคลื่อนที่ไปทางเหนือนะครับ
ค่ะ
วันสองวันนี้ก็จะมีกลุ่มเมฆนะครับที่อยู่บริเวณหมู่เกาะฟิลิปปินส์นะครับ กลุ่มเมฆส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นพายุกำลังแรงเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเคลื่อนที่ห่างเราไป
ค่ะ
ก็อาจจะมีอีกกลุ่มเดียวนะครับซึ่งก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเคลื่อนที่มาในแนวอ่าวตังเกียนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้มีฝนเพิ่มนะครับในบริเวณประเทศไทยวันที่ 6 ที่ 7 นะครับแต่เป็นฝนฤดูฝนคือหมายว่า
ค่ะ
เป็นฝนเนื่องจากลมมรสุมเนี่ยจะมีกำลังแรงเนื่องจากมีหย่อมอยู่ ในอ่าวตังเกียนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นวันที่8นะครับ8 9 10 11ทั้งช่วงนะครับก็ฝนจะลดน้อยลงไปอีกนะครับก็จะเป็นลักษณะตัวนี้ไปแล้วก็แนวความกดอากาศต่ำหรือแนวร่องเนี่ยก็จะเคลื่อนขยับลงมา
ค่ะ
ในข้างล่างนะครับคือโอกาสที่มีพายุปีนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ ที่จะมีพายุมาจากทะเลจีนใต้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับก็ลักษณะฝนเองเนี่ยเราก็คาดว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำที่เหลือนะครับแต่ก็เป็นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในฤดูฝนคือไม่ได้หมายความว่าไม่มีฝนเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีฝนนะครับมีฝนแล้วก็มีฝนตกหนักก็มีนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการกระจายตัวปริมาณฝนเองนะครับที่ฤดูฝนที่เหลือเนี่ยสำหรับประเทศไทยตอนบนเนี่ยก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรืออย่างมากที่สุดเลวร้ายที่สุดเนี่ยก็คือว่าประมาณเท่ากับค่าเฉลี่ยของเดือนกันยานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดือนกันยาเป็นเดือนที่ประเทศไทยตอนบนนะครับจะมีฝนมากที่สุดนะครับจำนวนวันที่เกิดฝนเนี่ยก็จะเกิดมากที่สุดนะครับอันนี้รวมทั้งกรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครจะเกิดฝนเป็นประจำอยู่ทุกเย็นๆนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักอย่างภูมิพลหรือสิริกิติ์เองตอนนี้จะเพียงพอต่อการใช้งานหลังจากนี้ไหมคะ
ครับ คงต้องถามท่านอธิบดีกรมชลนะครับ
ค่ะท่านอธิบดีกรมชลค่ะ
ผมเรียนว่าตอนนี้น้ำในเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยถือว่ายังน้อยอยู่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้เขื่อนภูมิพลเนี่ยมีแค่ 35% ของความจุ
ค่ะ
เขื่อนสิริกิติ์ก็มี 46% ของความจุและตามที่เราคาดการณ์จาก ที่กรมอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์ไว้ว่าฝนในช่วงเวลาจากนี้ไปเนี่ย ก็ยังมองว่าเมื่อสิ้นฤดูฝนเนี่ยน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาก็ยังมีไม่มากนัก
ค่ะ
น่าจะน้อยกว่าปี 56 นะ
อืม
ซึ่ง 56 ก็เป็นปีหนึ่งที่ลุ่มเจ้าพระยาเรามีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่า ปี 56 เนี่ยก็พายุก็เข้ามามีอิทธิพลทำให้น้ำ ในหลายอ่างเต็มนะแต่ในลุ่มเจ้าพระยาซึ่งใช้น้ำจากเขื่อน4เขื่อนก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์4เขื่อนนี้กลับน้อยนะฮะในปีที่แล้วปีนี้น่าจะน้อยกว่า
ค่ะ
ซึ่งจะมีผลนะฮะมีผลว่า เราไม่สามารถสนับสนุนการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งได้มากนักนะสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องหารือกับทางรัฐบาล
ค่ะ
นะว่าในเมื่อปริมาณน้ำมันมากเนี่ยเราอยากจะ พิจารณาสนับสนุนการทำการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งกันอย่างไร แต่ก็ขอให้มั่นใจให้น้ำในเขื่อนเนี่ยมีพอเพียงสำหรับการอุปโภคบริโภคตลอดฤดูแล้งนะการรักษาระบบนิเวศเช่นใบผักน้ำเค็มเนี่ย
ค่ะ
ก็มีตลอดฤดูแล้ง แต่ถ้าเราไม่ควบคุมการเพาะปลูกเนี่ย ไอ้น้ำที่เราไว้สำหรับอุปโภคบริโภคหรือรักษาระบบนิเวศเนี่ยอาจจะถูกใช้จากภาคเกษตรนะอาจจะมีผลกระทบเพราะนั้นมันต้องพูดจากันต้องคุยกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะมาถึงแผนการช่วยเหลือในระยะยาวบ้างล่ะคะของทางกพ.เองที่จะช่วยเหลือขออภัยค่ะปภ.ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยต่างๆ
ผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับให้ความมั่นใจว่า ให้ความมั่นใจเลยครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยปีนี้น้อยกว่าปีที่ผ่านมาแล้วก็
ค่ะ
น้อยกว่าปี 54 อย่างแน่นอนนะครับผมมีเหตุผล
ค่ะ
4 ประการครับประการที่ 1 ตามข้อมูลของทางท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับ น้ำในเขื่อนในอ่างขนาดใหญ่เนี่ยถ้าเทียบปี 56 กับ 57 ปีนี้
ค่ะ
น้อยกว่าเนี่ยประมาณ 2,700 ล้านลูกบาศก์เมตรถ้าถามว่าน้ำ 2,700 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยจำนวนประมาณเท่าไหร่ก็ เขื่อนป่าสักเนี่ยประมาณ800เกือบ900 เท่ากับเขื่อนป่าสักเต็ม3เขื่อนนะครับเพราะ
ค่ะ อืม
น้อยขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
ข้อที่2ครับน้ำในส่วนที่เป็นน้ำฝนที่จะเติมมาซึ่งท่านรองอธิบดีกรมอุตุได้ให้ข้อมูลเนี่ยน่าจะน้อยหรือพายุก็น่าจะน้อยเพราะฉะนั้นน้ำต้นทุนก็น้อยน้ำที่จะเติมมาก็น้อยอย่างที่3ครับสิ่งที่เรามั่นใจกับประชาชนคือการบริหารจัดการครับในการบริหารจัดการของรัฐเนี่ยเรามีมาตรการทั้งเตรียมความพร้อมป้องกันในเรื่องของเผชิญเหตุและการฟื้นฟูบูรณะ
ค่ะ
เราแบ่งพื้นที่เนี่ยออกเป็น3ส่วนครับที่เกี่ยวกับน้ำท่วมเนี่ยหนึ่งพื้นที่ลุ่มต่ำหรือที่ราบเชิงเขานะครับเพราะ
ค่ะ
น้ำท่วมขังนานดินโคลนถล่มอันที่2ในส่วนของพื้นที่ริมแม่น้ำหรือที่ว่าที่จะระบายน้ำผ่านจุดนี้นะครับส่วนที่3ครับเขตเศรษฐกิจหรือกรุงเทพมหานครหรือในเขตเมืองต่างๆเรามีวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่4ครับถ้าสมมุติว่าพื้นที่ลุ่มต่ำหรือจุดใดที่มีน้ำท่วมซึ่งต้องมีอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ให้ความมั่นใจกับประชาชนผู้ประสบภัยว่าราชการจะดูแลท่านอย่างดีที่สุดตามระเบียบนะครับทั้งในเรื่องของการดำรงชีพทั้งเรื่องการแพทย์ในเรื่องของ ด้านพืชเกษตรประมงปศุสัตว์รวมถึงด้านสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆก็จะดูแลนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการว่าให้ดูแลครอบคลุมทุกมิติครับ
ค่ะสุดท้ายถามที่ท่านเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกถึงเรื่องของประชาชนในกรณีที่เขาได้รับความเดือดร้อนเป็นผู้ประสบอุทกภัยต่างๆแบบนี้จะสามารถขอกำลังการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้ยังไงบ้างคะ
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกเลยเราก็แบ่งเป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคต่างๆหลักๆก็ทัพ1 2 3 4 ทัพ1ก็ภาคกลางนะครับทัพ2ก็ภาคอีสานทัพ3ภาคเหนือทัพ4ก็ภาคใต้
ค่ะ
สมมุติว่าประชาชนเดือดร้อน แล้วประสานกับทางด้านพลเรือนแล้วอาจจะกำลังกระจายกันอยู่อะไรกันอยู่เนี่ยก็แจ้งทางฝ่ายทหารได้นะครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ซึ่งขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะครับก็สามารถโทรไป
ค่ะ
ร้องขอความช่วยเหลือได้นะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมไปอีกสักนิดหนึ่งว่าที่เราคุยกันวันนี้ก็มาดูเหมือนกับว่าเราวิตกกังวลกันในเรื่องน้ำจะท่วมนะครับแต่เรามาดูตัวเลขกันจริงๆแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าบางทีก็ต้องกังวลเหมือนกันว่าน้ำจะแล้งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ขออนุญาตเรียน ทำความเข้าใจแล้วว่าให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า ทางรัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่านได้ให้นโยบายอย่างแน่ชัดนะครับว่าเราจะต้องมีการแก้ปัญหา เป็นระบบนะครับตั้งแต่ ก่อนระหว่างหลังนะครับขณะนี้ท่านก็ได้ตั้งเป็นคณะกรรมการ
ค่ะ
บริหารจัดการเรื่องน้ำโดยมีพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเป็นประธานท่านมี หน่วยงานต่างๆมาร่วมกันทำงานนะครับขณะนี้เราได้วางแผนไว้ ทั้งป้องกันในเรื่อง อุทกภัยและภัยแล้งไปในตัวด้วยก็ขอความกรุณาว่า
ค่ะ
ขอให้มีความเชื่อมั่นนะครับว่าทางรัฐบาลทาง ส่วนการต่างๆเนี่ยจะให้การดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดครับ
ค่ะจากการที่ได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้ง 4 ท่านในวันนี้จะเห็นว่าความช่วยเหลือการเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นเรามีอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันทั้งสถานการณ์น้ำและสถานการณ์ฝนยังไม่น่าวิตกจนเกินไปนะคะการแจ้งเตือนจากทางการนั้นเป็นการให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเฝ้าระวังไม่อยากให้เป็นการตื่นตระหนกค่ะและแน่นอนว่าปีนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่เกิดมหาอุทกภัยซ้ำรอยปี 2554 นะคะและทั้งหมดนี้คือรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง 4 ท่านนะคะดร.สงกรานต์ อักษะรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานท่านฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและพลตรีพลาวุฒิกลับเจริญเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกเราทั้งหมดขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยสวัสดีค่ะ